เนื้อปลาใสติ้งเลย นี่ ใสสุดๆ เลย ตกแต่งได้หน่อยหนึ่ง เฮ้ย เป็นตาแซ่บ เฮ้ย เข้าปาก เนื้อนุ่มขนาดเลย เนื้อปลานุ่มๆ แซ่บบ่ให้เว้า สองตอนเลย นี่ นี่เด้อ นี่ นี่ เข้าปาก วาซาบิ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไปได้ปลาสากเนาะ ปลาสากทะเล สองโต โตบักใหญ่ๆ โตส่ำแขนข้อยเลยนี่นะ ข้อยสิมาเฮ็ดซาซิมิกิน นี่เอาไส้ เอาพุง เอาเลือด เอาหยังมันออกแล้ว เดี๋ยวสิไปแล่เฮ็ดซาซิมิ สิสไลด์บางๆ งามๆ จ้ำกินกับวาซาบิแซ่บๆ เลย สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลย นี่ ซุมเจ้าแล่ออกมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้ นี่นะ นี่เนื้อปลาใสๆ เลยนี่นะ เนื้อปลาสากนี่ เนื้อปลาใสๆ เลย ต่อไปข้อยก็สิไปแล่เอาหนังมันออกบัดนี้นะ ไปแล่เอาหนังมันออก เอาก้างส่วนอันหม่องอันทางเทิงนี่ออกนี่นะ เพราะว่าปลาอันชนิดนี้มันจะมีก้างน้อยเนาะ ส่วนอันที่เหลือก็คือว่า มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลย ซี้นทั้งนั้นเลย โอเค ข้อยสิไปอันแล่อัน เอาอันหนังออกกันเด้อ แตนแตนแตน และตอนนี้ข้อยก็ได้แล่เอาเฉพาะเนื้อปลาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ซุมเจ้าเอ้ย ปลาสาก อยู่ที่ฮ่องกง อุ้ย เนื้อซี้นแบบว่าใสเป้งเลย นี่นะ บ่นี่นะ ซี้นใสขนาดเลย บัดนี้ข้อยสิไปทำการสไลด์เนาะ บัดนี้สไลด์ตามใจมักเลย ซี้นปลา ปลาสากนี่มันนั่นบ่มีก้างเนาะ สามารถเอามาเฮ็ดซาซิมิได้แบบสบายเลย เห็นบ่ ซี้นปลาใสแจ๋วเลย บัดนี้ข้อยสิไปอันสไลด์เนาะ บางๆ ตามใจชอบ สิมักบางมักหนาส่ำใด โอเค สิไปสไลด์ก่อนเด้อ ຊີ້ນປາໃສອ່ອງຕ້ອງ. ແລ້ວຂ້ອຍກໍລືມບອກໄປວ່າ ຫຼັງຈາກທີ່ແລ່ເອົາກ້າງ ເອົາອັນໜັງ ເອົາຫຍັງອອກ ເຫຼືອແຕ່ຊີ້ນປາລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍກໍມາຫໍ່ໃສ່ອັນກະດາດທິດຊູ ກະດາດ kitchen paper ເນາະ ເພື່ອວ່າຊິຊັບເອົານ້ຳ ເອົາຄວາມຄາວຂອງປາ ເອົານ້ຳຄາວຂອງປາເນາະ ອອກຈາກປາໃຫ້ມັນໝົດເລີຍຫັ້ນນະ. ເອົາໄປແຊ່ໃນຕູ້ເຢັນໄວ້ປະມານ 3-4 ຊົ່ວໂມງເນາະ. ນີ້ກະອອກມາກະຊິໄດ້ປະມານນີ້. ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິເອົາຕຽມມາຫັ່ນຕາມໃຈມັກ ຕາມໃຈຊອບ. ຄັນມັກບາງກະຫັ່ນບາງ ຄັນມັກໜາກະຫັ່ນໜາ. ໂອເຄ ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິໄປຫັ່ນລະເດີ. ເອີຍ ມາບັດນີ້ນະ ຊິມາອັນສະໄລປານີ້ ຊີ້ນປານີ້ໃຫ້ເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ມາ ແຊບໆ ນົວໆ ເຫັນບໍ່ນີ້ ເນື້ອປາໃສຕິ້ງເລີຍ ນີ້ ໃສສຸດໆເລີຍ. ໂອເຄ ມາຫັ່ນນຳກັນເລີຍບັດນີ້ນະ. ມາ ອັນນີ້ມັນໂຕນ້ອຍເນາະ ອັນນີ້ປາໂຕນ້ອຍ ມາວາງໄວ້ນີ້ສາກ່ອນ ນີ້. ໂອເຄ ມາເລີ່ມຫັ່ນກັນເລີຍ. ມີດນີ້ກະຊິບໍ່ຄ່ອຍເຂົ້າປານໃດ ມີດນະ ຄົມມີດບໍ່ຄ່ອຍມີ. ມາເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ໃຊ້ໃຫ້ແຟນເຮັດອັນນັ້ນໃຫ້ເນາະ. ໂອເຄ ສະໄລເຟີສ ຂ້ອຍຊິສະໄລເນາະ ນີ້. ອຸ້ຍ ງາມ. ຊີ້ນປາງາມ. ບໍ່ໄດ້ເຫັນຕອນນັ້ນທີ່ວ່າຫັ່ນເນາະ. ໂອເຄ this way ເພາະວ່າເອົາປາເຂົ້າໄປໃນຟຣີດນະ ກະຄ້າຍໆແບບວ່າເອົາເນື້ອປາໄປໝັກໄວ້ເນາະ ເນື້ອປາໄປໝັກໄວ້ ເພາະວ່າຄັນເນື້ອປາມັນສົດຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ນະ ເນື້ອປາມັນກະຊິບໍ່ແຊບ. ເນື້ອປາທີ່ວ່າມັນສົດໆຫຼາຍ ເນື້ອປາມັນຊິບໍ່ແຊບ ຕ້ອງໄດ້ເອົາໄປໝັກໄວ້ກ່ອນ. ໂບກໍເລີຍໄປໝັກ ໄປຫໍ່ໃສ່ອັນກະດາດອັນນັ້ນເນາະ ກະດາດຊັບມັນ ຫຼືວ່າ kitchen paper ນີ້ ອັນນີ້ກໍເອົາອັນນີ້ນະ ດຽວມາລຽງໄວ້ນີ້ put here.
เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่สามี Really? บ่มีหม่องวาง เอาอันนั้นไปวางไว้หั่น มาเบิ่งอันนี้บัดนี้นะ Come on. ที่จริงวิธีตัดปลา เขาสิตัดลวดเดียวเลยเนาะ แต่ว่าอันโบหั้นมีดมันบ่เข้า มันก็เลยตัดลวดเดียวบ่ได้ นี่ เดี๋ยวจักหน่อย ตอนน้อยสองตอน โบจั่งสิเอาไปแบบสไลด์บางๆ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เอาอันปลานะ เอาปลาที่แล่เนื้อไว้นะ ไปหมักไว้ในตู้เย็นนะ รู้สึกว่าเนื้อปลามันสินุ่มขึ้น เพราะว่าคันเนื้อปลาสดๆ ใหม่ๆ มันสิเด้งเกินไป เนื้อปลามันสิบ่มีความนุ่ม มันสิบ่มีอันอิหยังเกาะ เท็กเจอร์ในการกินเนาะ ส่วนหลายซาซิมิญี่ปุ่นเขาเจ้ากะ คันปลาสดๆ ใหม่ๆ เขาเจ้ากะสิอันเอาไปอันฟรีซไว้ก่อน อันเขาเจ้าสิเอาเลือดปลาเอาหยังออกไปก่อน นี่เป็นตาแซ่บบ่ Look like อยากกินบ่ Like this. แต่ว่าอันนี้มันจั่งใด โตอันนั้นใหญ่โพดเนาะ ลองเบิ่ง โอเค อาหารญี่ปุ่นนะ อาหารญี่ปุ่นนั่น ซาซิมิปลา ซาซิมิปลานะ คันสมมุติว่าเอามากินสดๆ เลย เนื้อมันสิเด้งโพดนะ เนื้อมันสิบ่นุ่มเนาะ หั้นแหละ อันนี้กะ มันกะสดเนาะ ปลาอันนี้นะ ปลาอันนี้ภาษาไทยสิเอิ้นปลาน้ำดอกไม้ หรือว่าปลาสากเนาะ ปลาสากสิแซ่บ นี่ แซ่บ บัดนี้สิลองมาสไลด์เบิ่ง สไลด์บางๆ เบิ่ง <laughs> มีดก็บ่เข้า ที่จริงเขาสิตัดลวดเดียวเลยจั่งซี้ แต่เห็นบ่ เนื้อปลาใสๆ สดขนาด โบซื้อมาตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่งเนาะ ตะกร้าหนึ่ง 25 เหรียญฮ่องกง ก็สิประมาณไทยบาท ไทยบาทอยู่ที่ เท่าใด 150 ประมาณนี้แหละ ประมาณ 150 บาท อันนี้เนื้อมัน เนื้อปลานี่มันสิแซ่บ เนื้อปลานี่มันสิฟู มันสิแซ่บนะ นี่ ไทยบาทก็ ราคาไทยบาทก็สิประมาณนั้น 150 บาทต่อผ้าถาดหนึ่ง แล้วก็สิจึ๊บมานี่ มาใส่นี่ เห็นบ่ เนื้อปลาใสขนาดเลย นี่ <laughs> ตีบ่สามี อุ้ย sorry หยอกแฟน มา ต่อไปสิมาหั่นแบบใดบัดนี้ บัดนี้มาหั่นทางนี้บ่ This way ไหม บ่มีผู้ใดหั่นอันทางนี้ติบ่ เอาแล้วแต่สไตล์เนาะ บัดนี้เนาะ เอาแบบสไตล์ข้อยซะ เพราะว่าข้อยอยู่ฮ่องกงเนาะ รู้สึกว่าเอาเนื้อปลาไปหมัก ไปซีล ไปอันแพ็ค ไปหมักไว้ในช่องฟรีซประมาณ 3-4 ชั่วโมงละ เนื้อปลามันสิหมักโต มันสิเฮ็ดให้เนื้อปลามันนุ่มขึ้นนะพี่น้อง นี่ อุ้ย ใสขนาดเลย แล้วก็นุ่ม นี่ ตกแต่งได้หน่อยหนึ่ง เฮ้ย เป็นตาแซ่บ นี่ หลังจากนั้นก็มาต่อเลย เป็นตาแซ่บบ่ เอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ โอเค มาเตรียม อีหยังเกาะ วาซาบิ แล้วกะ อิหยัง วาซาบิ แล้วกะอีหยังเกาะ มาเตรียมวาซาบิ แล้วก็โซยุ โซยุ โซยุเด้อ โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ บักหลายๆ บ่คาวพร้อม คาวเดียวหมด โอเค ไปเตรียมมันวาซาบิก่อน โอเค พี่น้อง บัดนี้ก็โบก็มีนี่เลย วาซาบิ วาซาบิแบบอันหอมๆ หอมอยู่ แต่ว่าบ่แม่นฮากวาซาบิแท้เนาะ มานี่ มาใส่อันนี้ ใส่ไปหลายๆ โลดนี่ วาซาบิตัวนี้ก็หืนอยู่นี่นะ แซ่บอยู่นี่ อึบ อึบ อ้าว นี่ Why just only take my face and then ไม่มีโซยุ ข้อยก็สิเอา บ่มีโซยุ ข้อยก็สิเอาแบบซีอิ๊วหวานสไตล์คนฮ่องกงเนาะ ที่ว่าเขาเจ้ากินกับอิหยังเกาะ เซกวิทอะไรนะ เกี๊ยวเหรอ
โอเค
เซกวิท
腸粉
เซิงฝัน กินกับอันอิหยังเกาะ กินกับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ นี่ เทลงไป เทลงไป นี่ ทดแทนกันได้ ทดแทนกันได้ตัวนี้นะ เทหมดซะ พอดีหมดพอดี ทดแทนกันได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นซีอิ๊วหวานเนาะ นี่ เฮามาลองซิมกันเลยบัดนี้นะ มันสิแซ่บส่ำใด ก่อนอื่นข้อยกะสิ นี่ มาขยี้ขยี้น้ำแจ่วก่อน คือสิหืนคัก นี่ มาเบิ่งตอนนี้ ใสๆ ใสอึ้งตึง ใสอิงติงเลยเนี่ย นี่ มาจิ้มกับน้ำจิ้ม เอ้ย เอ้ย เข้าปาก เนื้อนุ่มขนาดเลย เนื้อปลานุ่มสุดๆ เลย สุดยอด บ่ให้เว้า โคตรแซ่บเลย นี่แหละ เนื้อปลามันต้องได้หมักก่อน ตอนแรกๆ นะ โบเอามาอันอิหยังเกาะ มาแล่มาอิหยัง เอาแต่เนื้อมันไว้หั้นนะ แล้วบัดนี้โบหันสิมาอันสไลด์แล้วสิมากินเลยนะ เบิ่งเนื้อมันคือเด้งโพดนะ ก็เลยว่าเอา kitchen paper เอาอันกระดาษซับมันเนาะ มาม้วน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 ซับ แล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นซะก่อน เพราะประมาณ 3-4 ชั่วโมง เฮ็ดให้อันเนื้อปลามันหมัก มันหมัก มันสิเฮ็ดให้เนื้อปลามันนุ่มเนาะ เห็นบ่ ใสอิงติงเลย ใสอ่องตองเลยนี่ แล้วมันสินุ่ม บัดนั้นน่ะ เนื้อปลานุ่มๆ แซ่บบ่ให้เว้า สองตอนเลย นี่ เนื้อปลานุ่มอีหลีสามีเอ้ย นี่เด้อ วาซาบิขึ้นสมอง แต่ว่าแซ่บอีหลี โอเค สุดยอด ซุมเจ้าเอ้ย เอาอีกบาดหนึ่ง เอาหลายๆ ตอนพร้อมกันโลดนี่ ซี้นปลาบ่คาวเลย บ่มีคาวเลยซี้นปลาเนี่ย ใหญ่ๆ หลายๆ หลายๆ ตอนโลด นี่ นี่ เข้าปาก วาซาบิ ซี้นปลานุ่มสุดยอดเลย แซ่บ วาซาบิก็ขึ้นสมอง โอ้โห my god สุดยอดเลยท่านผู้ชมเอ้ย ว้าย โอเค เดี๋ยวสิขออนุญาตไปกินต่อก่อน คันมักก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ติดตามคลิปใหม่ วาซาบิ ทั้งปลายังบ่ทันได้อันลงท้องเทื่อ กะเว้าก่อน ติดตามคลิปใหม่ ไลฟ์สดใหม่ แล้วกะคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย ข้อยฮักทุกคนเด้อ บ๊ายบาย Everyone over guy, I love you. กินต่อก่อน แซ่บๆ เลย นี่ มา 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 เอาอย่า see you มาลุกเนียเนีย มาลุกเนียเนีย <laughs> สุดยอด บ๊ายบาย